สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลากินอาหารเช้าแล้วเอ้ยอาหารเย็นแล้วอาหารเที่ยงแล้วนะคะยังไม่ได้ถ่ายอาหารได้เลย
เออลืมเนื้อน่ะกินไปก่อนแล้ว
อุ้ยดูดิ
เอาไหมโรเซ่
กินไปก่อนแล้ว
ชิมไหม มาถ่ายกุ้ง ของ
เดี๋ยวถ่ายที่หลังได้
ไอ้นี่นะ
เดี๋ยวมีช็อตเดี๋ยวมีช็อตมาถ่ายกุ้งมาถ่ายกุ้ง
เอาแก้วมาอันนี้
เสียดายเสียดายมากไม่ได้ถ่ายอาหารเลย นี่พี่ดัชชานะคะ
อันนี้โรเซ่นะคะของอิตาลี
โอ้โรเซ่อิตาลีเลยนะคะ
มา drink ที่บ้านน้องนีน่า
มาไกล
โอเค ขอบคุณมากนะคะคุณพี
บ้านสวยมากค่ะบ้านสวยมาก
บ้านสวยหลังใหญ่
สวยเหมือนคนมาชม
very beautiful
สวยเหมือนคนมา
สวยเหมือนเจ้าของ
สวยเหมือนคนมาค่ะ สวยเหมือนแขก นี่คุณน้องโจ้นะคะ
จากโอ๊กแลนด์ค่ะจากโอ๊กแลนด์จากโอ๊กแลนด์เยี่ยมบ้าน
รายงานตัวเองนะคะจากโอ๊กแลนด์ เอารายงานตัวเองใหม่อันนั้นเราจะลดเอง
เฮียทรายก่อน
ค่ะ
อันนี้น้องมาดค่ะ
น้องมาค่ะสวัสดีค่ะ มาเที่ยวหาพี่สาวพี่นีน่าที่นี่บ้านหลังใหญ่
โอเคนะคะ
โชว์นี่โชว์โรซี่
สวยสวยมากวิวก็สวย
สวยเหมือนคนมาเลย
วิวก็สวยค่ะ
อุ้ยพี่ไม่
โทษนะ
ติดกลิ่น
รายงานตัวเองค่ะ
สวัสดีค่
ใครนะคะ
ค่ะ
ะ
น้องแองจี้นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้แอนจี้หิวพูดไม่ไหว
อันนี้
สวัสดีค่ะแม่
ใครเนี่ย
อันนี้แม่ครัว
ครัวแม่ครัวหัวป่า
แม่ครัวเจ้าเก่าดินแดง
แม่
หัวป่า
ค่ะ
ครัวเจ้าเก่าโรเซ่
เจ้าเก่าดินแดง
โรเซ่อิตาลี
โรเซ่นี่ชนกันเลยค่ะ
โอ้
ชนเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาเที่ยวหานะคะ
เยี่ยมบ้านพี่นีน่าค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
Very nice very
แต่หวานถูกใจดิ
beautiful
นี่หนุ่มๆหนุ่มๆแยกวงแล้ว หนุ่มๆมุมใครมุมมัน
ก็มันไม่ได้วางในที่หินนะที่หิน
Hi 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 everyone hi
ฝากแช่ในตู้เย็นหน่อย
หนุ่มๆแยกวงนะคะ
ถังน้ำแข็ง
ตอนนี้ โอเคนะคะ คลิปรายงานตัวเองก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ จะถ่ายอาหารเลยยังไม่ได้ถ่ายอาหารเลย
จะรีบกินก่อนนะคะ
โอเคนะคะ
ก่อนที่
ดูดิ
ละลายแล้ว
อร่อยน่าอร่อยเลย
อะไรนะเนี่ย
น่าอร่อยนะคะนี่
ดูดิกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
ค่ะขอบคุณพระเจ้า
ฝีมือเจ้าเก่าดินแดงนะคะ
ขอบคุณอาเมน
นี่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
ถือฝาก